โอ้โหแม่ยังไม่มีแฟน
ว้า
มีแฟนก่อน
เลย
อุ้ยแรง
แรก
มาก
อ่ะทำไมถึงไม่มีแฟนอ่ะ
แรงมาก
เออ
เริ่มเลย
เอาเริ่มเลย
ไม่รู้อะไรวะ
ทำไมถึงไม่มีแฟนมองกลางเริ่มเลย
อ่ะ จะปีใหม่แล้ว
ขยับ
เออทำไมถึงไม่มีแฟนอ่ะ
ลูกอยากให้น้องมุกมีแฟน
ขยับไปยืนนิ่ง
อะไร
มุกขยับ
ๆเออ
เออ
มาอ่ะ
มัน
เอา
โอ้ยมันตอบยากอะหนูว่า
เหงาไหมเหงาไหม
หนูไม่สวยหรือเปล่าไม่มี
ว้า
สวย
แฟน
ถ้าหนูไม่สนหนูมองไปฝั่งซ้ายมือลูก
แรงมาก
ใครวะ
ทำไมเราถึง
เริ่มยัง
ปล่อยให้เราโสดขนาดนี้ลูก
ไม่มีแฟนเหรอ
เฮ้ย
ก็คิด
หลอกให้
น้ำตาไหลบ้านเนี่ย
จะร้องไห้เลยเหรอ
เออ
มันโดนเนาะ
ก็ มันโดนมันก็ แปลกมากที่พออายุจะ30แล้วเหมือนมันรู้สึกว่ายิ่งหาอะไรที่ลงตัวกับ
คือไม่ใช่
ลูกกลางลูกทุกคน
เราได้ยากอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จะได้รู้ว่า
ไม่ไขว่คว้าแล้วหรอ
ทุกคนจะได้เห็นน้ำตาในตาเราใช่
เออ
แล้วมุกมันไม่ไขว่คว้าแล้วเหรอพอใกล้30อ่ะ
ป่ะ มันมุกว่ามันแบบว่าคิดมากขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเราก็อายุเริ่มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรากลัวหรือเรากังวลอะไรไหมกับเรื่องความรักณวันเนี้ย
จริงๆไม่ได้กลัวและกังวลอะไรแต่ว่าคิดว่าไม่ค่อยมีเวลา มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำงานเยอะไม่มีเวลาที่จะแบบ เหมือน ศึกษาใครขนาดนั้นเงี้ย
อืม
มีเพื่อนๆเขามีชงให้เราไหมแบบว่า
อืม
เพื่อนๆก็มีชงแต่เพื่อนๆก็สกรีนเยอะ
เอออ๋อ
อะไรเงี้ย
ก็คือต้องผ่านสายตาเพื่อนก่อนเลย
ไม่เพราะก็โสดอยู่อย่างนี้เพราะว่าเพื่อนกันซีน
แต่ว่า
ไว้
ไม่แต่ว่าเพื่อนมีไปหมดแล้ว
แต่เพื่อน
เพื่อนที่แบบ
แต่เพื่อนไปหมดแล้วหรือว่า
ไปหมดแล้ว
ไม่แบบเพื่อนนิชาอย่างเงี้ยก็คือแบบ
เออ
โอ้สด
ว่า คนก็ทักมาหาเราเยอะเหมือนกันว่าแบบว่าเฮ้ยชอบเขาเราก็
จะจีบนิชา
อ่ะ
จะกินเหมือนกันก็กันซีนกันไปกันมา
อ๋อ
อ๋อแสดงว่ามีคนมาดิวผ่านเราเพื่อที่จะแบบว่าเป็นสะพานไปจากนิชา
จีบวิชาอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรก็คือเขาสวยอ่ะ
อ๋
อ๋
เราก็
อ
อเราก็สวย
สวย
ก็เนี่ยสกรีนให้กันอยู่เงี้ยไม่มีใคร
อ่ะไม่งั้นถ้าคนมาจีบนิชาเราต้องสกรีนยังไงบ้างให้เหมาะกับเพื่อนเรา
ต้องดูเยอะหน่อยหลายๆอย่างเงี้ยต้องเป็นคนดีคนจริงใจน่า
เออ
อ่า
รักแบบ
อ่า
คิดว่าใครเนื้อหอมกว่ากัน
และสเปคเพื่อนเราเป็นยังไงสเปคเพื่อนเรา
เป็นเพื่อนเราเหรอ ชอบคนแบบ เฮ้ยไม่รู้เป็นเขาไม่ตอบเอง
เอ้า
อ่ะ
มันจะรู้
ตอนนี้เธอตอบจะหมดอยู่แล้วนะ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ เป็น feel แบบว่าเริ่มเหมือนคุยกับพี่แล้วก็เริ่มเมามอยก็เริ่มแบบ
เออ เออ
จะ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวโลดเดี๋ยวโลด
อ่า
เปล่าหรอกให้เขาตอบเองว่าเรื่องของเขา
คิดว่าใครเนื้อหอมกว่ากัน
อ่ะแล้วถ้าเขาว่ามาจีบผ่านเราสมมติอ่ะ สมมติถ้าเกิดเขามาเพื่อนเรามาจีบผ่านเพื่อนเราเพื่อมาจีบเราเราต้องบอกเพื่อนเราไหมว่าเฮ้ยปล่อยมาบ้างเถอะหรือว่า
ไม่ต้องคัดเยอะเยอะ
มันมีมั้ยหรือว่า
พูดเล่นก็ มุกคิดว่าก็ ถ้ามุกคิดว่าถ้าเพื่อนไม่แนะนำก็อาจจะแปลว่าไม่เลิศอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเราไว้ใจเพื่อน
เพื่อนเนี่ย
ใช่เพื่อนก็ไว้ใจเราก็เลยไม่มีเลยเ
เออ
ก็คือถือคติให้เพื่อนหาแฟนให้
พราะว่าเพื่อน ก็เฮ้ยจริงๆการที่แบบว่ามีคนแนะนำมาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมีการแบบ
สแกนแล้ว
สแกนแล้วนิดนึง
แสดงว่าเราวางบาร์ไว้สูงมากสเปค
มันไม่ได้สูงขนาดนั้น ทุกคนมันไม่ได้ขนาดนั้น
แล้วสเปคหลักเลยของหนูต้องเป็นคนดีไหมที่เข้ามาในครั้งนี้
ต้องเป็นคนดีแน่นอนค่ะข้อหนึ่งคนดี
ข้อหนึ่ง
ไม่กินเหล้า
กินเหล้าได้เพราะเราก็กิน
อ้าว
ไม่เพราะเราก็มีแก๊งเราก็
เออ เราก็ใช้ได้เลย
ปาร์ตี้
อ่า
ตามวาระ
หรือว่าต้องถือศีลมา
ตามวาระ
ต้องกินเหล้ากับเรา
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวพูดอย่างนั้นมันเสียว่าโพสต้องปาร์ตี้
อ๋อมาเสียภาพ เพราะว่า
เออ
เพราะว่า
hang out ได้ hang out hang out กับเราได้จอย
งานค่อนข้าง สามารถ จริงๆต้องการคนที่สบายสบายแบบเรา
ค่ะ
คือแบบว่าเราแบบว่าเหมือนดูแล้วเหมือนผู้หญิงแบบสำอางสำอางแต่จริงๆก็คือหนูลุยมากๆแบบสบายสบาย
ต้องมาช่วยเราทำงานไหม
อันนี้ อันนี้คือโปรโมทอยู่ใช่ไหม
ใช่
เขาต้องมาช่วยเราทำงานไหม
เขาต้องช่วยเราทำงานก็ support ทางจิตใจ
กลับบ้านเหนื่อยแล้วช่วยนวด
เรื่องงานเราทำเอง
มีท้อมีทำใจเกี่ยวกับเรื่องความรักอีกไหม
ก็ท้อ
ปัดน้ำตาเลย
หนูว่าท้อแหละเพราะว่านี่ก็อายุแบบ
ที่
หนูก็คิดมากแล้ว
คือแค่ตัวเลข
อายุแบบพอจะ30ก็เริ่มแบบว่ามีคิดว่าจะไป
อืม
แบบว่าฝากไข่อะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอคือเตรียมแผนไว้เลย
ใช่จริงๆเตรียมไว้ตั้งแต่เตรียมสถานที่ไว้แล้วค่ะจริงๆเหลือแค่ว่าช่วงที่สามารถ
เออ
จะแบบ
สมบูรณ์ที่สุด
สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่ามันจะอาจจะต้องแบบอวบขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างนี้นอกจากฝากไข่เรามีไปเช็คดวงไหมว่าเขาจะมาเมื่อไหร่เขาจะมาปีไหน
ดวงเช็คดวงหนูเช็คเป็นแบบ
โอ้
ให้ยิงเข้า Google Calendar มาเลยเป็นวันเลยอะค่ะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ใช่
เช็คทุกวัน
ยังไงยังไงยังไง
แล้วแม่นมาก
จริงเหรอ
อุ้ยยังไงยังไงไหนฟังที่พี่อยากรู้
ไหนเดเว็บอะไรเดเว็บอะไร
เอาใช่แม่เดี๋ยวหนู direct ส่งไปให้
อ่ะ
อ่าไม่
นะ
แชร์หน่อย
เป็นยังไงเป็นไงบ้างมุกทำไมเราถึงต้องทุกวัน
แล้วเขาบอกว่าไงดวงรายวันเรา
คือมันแบบว่าอันนี้มันจะเป็นเรื่องรวมๆ
อ่า
แบบว่าเรื่องความรักการเจรจาเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิงมาเป็นวันๆว่าอ้าววันนี้ระวังเรื่องนี้ก็แบบอ่ะก็ระวังแต่เราไม่ได้งมงายนะ
งานภาพรวมอ่ะ
อ่า
ไม่เลยไม่เลยไม่มีใครว่างมงาย
แต่เราเช็คทุกวัน
ไม่มี
ไม่ได้
ใช่
แค่ยิงเข้า
งมงาย
อ่า
calendar
แล้วก็อ่านอ่านเอาเนอะ
ก็ถ้าอ่านก็คิวงานยังไม่มีใน calendar เลย
เออและอะไรที่รู้สึกว่าแม่นที่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่นจริงทำให้เรารู้สึกว่า
โอ
ต้องอ่านทุกวัน
้ มีมันก็มีช็อตที่แบบว่า เหมือนประมาณว่าวันนี้จะเป็นวันที่แบบสมมติหมดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ารู้ได้อย่างไรมันเป็นเรื่องของเราใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องงานแม่นแต่เรื่องความรัก
เรื่องความรักก็เรื่องความรักมันไม่มีมันไม่มีอยู่ในดวงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีตายตัว
แล้วเขาบอกไหมว่าจะมีเมื่อไหร่
ไม่มีเขาบอกว่าวันนี้จะเดินไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเสื้อสีอะไร
ไม่มีขนาดนั้น
แล้วมีแบบคิดแบบว่าเสริมดวงเรื่องความรักเพิ่มไหม
เสริมดวงแล้วความรักตอนนี้
เออถ้ามันไม่มีแบบว่าเรื่องความรักเข้ามาในดวงเราไปเสริมให้มันเพิ่ม
หนูคิดว่าเวลาที่แบบว่าไปทำบุญอ่ะเราอาจจะมักขอเรื่องเงิน
เออ
จนแบบว่า เทพเขาก็นึกว่า
อ๋อเดี๋ยวคนนี้คงจะชอบ
อีนี่หน้าเงิน ขออีกแล้ว แบบว่าเออคงอยากได้แต่เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวลองไปขอใหม่
ค่ะ เออ
แต่ว่ามุกมาเล่นยูริหรืออะไรเงี้ยคิดจะเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเรื่องความรักไหม
ค่ะ
เหมือนว่าเปิดกว้างเรื่องความรัก
เปิดกว้างโอ้ยเปิดกว้างแน่นอนจริง
เออ
อ๋อก็ไม่ติด
กว้างแน่นอน
วางเลย
ใช่ไหม
ๆใช่จริงๆมันคนแบบเปิดกว้างอยู่แล้วเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ที่บ้านก็ค่อนข้างแบบเปิด
เออ
เปิดว่างอะไร
กว้างจริงๆก็แล้วแต่เรา
แล้วมีไหมอ่ะสาวสาว
ก็ตลอด ชอบอยู่
สาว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 แมนๆอะไรอย่างเงี้ยมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
จริง ที่จริงหนูเป็นคนที่แบบตั้งแต่เด็กๆแล้วมันจะแบบ
เซเว่นสเปเชียล
คือจะชอบใครที่เราชอบอ่ะ แต่ว่าแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงที่เราชอบเราจะไม่ค่อย
มันคืนร่างแล้ว คืนร่างเดียว
คือ อันนี้แบบสเปคของตัวเองจะชอบคนคล้ายๆตัวเองค่ะหมายถึงว่าแบบว่าไม่
เออ อ๋อ
คือไม่ได้ชอบแนวแบบว่า
ครับ
อกสั้นอะไรอย่างเงี้ยชอบผู้หญิงผมยาว
เออ
แต่ว่าก็มาลุ้นกันเนาะแต่ว่าดวงได้บอกไหมว่าปีนี้ทันไหม
ไม่แต่ยังไม่ ปีนี้จะมีแฟนไหมอะ
ทันไหม
เออ
หนูว่า
ไม่ทันเนาะ
แสดงว่าเขาเดาเหงาวะดิ
ไม่ต้องให้ดวงบอกเราหรอก
เหงาแย่เลยสิเขาดาว
เขาดาวกับใครล่ะทีเนี้ย
เราแม่เขาดาวกับใครอ่ะ
โอ้
คนเดียว
โอ้ยแรงกว่า
คนเดียวคน
ทำง
แรง
เดียว
าน
กว่า
คำถามพี่ว่า
เราอยู่คนเดียว
แล้วแม่ไปร้านไหนล่ะหนูแม่ก็ชวนหนู
เรา
กะว่า 6 โมงจะนอนเลย
ด้วย
เออ
6 โมงเย็นจะนอน
6 โมงนอน
ใช่
เลยเช้าวันที่หนึ่งตื่นมาใส่บาตร
อ๋อเหรอ ตื่นมาอีก
แล้ว
ปีใหม่
ใส่บาตร
เที่ยงคืน
กินเมลาโทนิ
ใช่
เออ
นแล้วนอนเลย
อ๋อโอเคแม่ไปวัดไหนกันอ่ะ
วันไหนวัน
เออเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวน
ไปสวดมนต์ข้ามปีกันเนาะแม่เนาะ
เออ
แล้วช่วยหาให้ด้วยนะ
เอาหนูต้องหาให้แม่อีกเหรอ
<laughs>
เอา
แม่ชวนด้วยละกันค่ะชวนด้วย
ช่วงนี้เหมือนแบบว่างานค่อนข้างจะเยอะขออนุญาตแบบว่ามีการร่วมมือกับทางแบบนี้อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะก็
อืม
มุกร่วมมุก <laughs> ร่วมได้ร่วมงานกับชีฟเนี่ยมาหลาก
อ่า
อ่าโอเคเข้าแล้ว
หลายงานแล้วก็
ใช่
อย่างงานที่แล้วก็จะเป็นเดินแบบเคส
เข้าแล้ว
ถูกต้อง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่า พี่ตุ๋ยผู้บริหารชีฟอะเขาก็จะ เรียกว่า
เรียกใช้
create อะไรต่างๆให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างวันนี้ก็แบบมาร้องเพลงคริสต์มาสอย่างเงี้ยค่ะมุกคิดว่างานหน้าน่าจะมีการ สลิงโหนลงมา
เล
ใช่
ย
แต่ว่าเห็นทางชีฟก็จะแบบมีการร่วมมือสนับสนุนอะไรอย่างงี้กับทางซีรีส์เราด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็ Apple Sheep ก็คือแบบสนับสนุนซีรีส์ที่มุกทำอยู่ด้วยของ XRT Entertainment ซีรีส์ Shade ค่ะก็เป็นซีรีส์ Girl Love โรงเรียนหญิงล้วน
นี่
ที่เราเป็นคุณครูแล้ว
อืม
เออถือว่ามัดเนี่ยมัดมือจงเนี่ยตุ๋ยเลยคือร่วมงานกับเราไปนานๆเลย
ใช่ก็ร่วมงานกับหนูไปนานๆนะคะ
เออ
แต่ว่าหนูก็แอบบอกไว้ก่อนเพราะว่า
ว่า
อ่ะ
คราวที่แล้วเป็นเดินแบบคราวนี้เป็นร้องเพลงก็กลัวเหมือนกันว่าจะต้องห้อยสลิงมาจริงๆในคราวหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เขาทุ่มอยู่แล้วสำหรับตัว
อาจจะเป็นละครเวทีก่อนก็ได้ไหม้
โอ ซึ่งโมเดลนี้ก็พร้อมทุกอย่าง
สลิงอาจจะยัง
อ๋อ
แต่ว่าละครเวทีอาจได้
ได้
เออ
เพราะฉะนั้นฝากหน่อยเพราะว่าแบบฝากคอลเลกชันใหม่ด้วย
ค่ะโอเคค่ะก็ฝากมอนทีชี X Sheep ด้วยนะคะก็เป็นคอลเลกชันที่น่ารักมากๆแล้วก็มูรู้สึกว่ามันเป็นสีชมพูที่ถูกต้อง
อ่า เออ โอ
มอนทีชีก็คือทุกคนชอบอยู่แล้วส่วนชีก็เป็นแบรนด์ของไทยเนาะที่แบบว่า
้ yes
มาไกลมากก็หวังว่าแบบคอลเลกชันนี้จะแบบหมดเร็วๆเกลี้ยงเร็วๆค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณมุกนะที่ส่ง
ขอบคุณมากแม่ๆค่ะ
เรียบร้อย